ยืนอยู่เนี่ยคือแผ่นดินไทย
เอาแล้ว ม็อบเขมรต้องเจอม็อบไทยบ้าง หลังชาวบ้านสระแก้วจำนวนมากแห่ลุกฮือออกมาปกป้องแผ่นดิน พร้อมทวงคืนบ้านหนองจานจากพวกเขมร ทำเอางานนี้เขมรกำลังปลุกระดมชาวบ้านมาอีกครั้ง พร้อมกับนำทหารจำนวนมากตรึงกำลังพร้อมประจันหน้าแล้ว โดยก็ถือว่ายังคงเดือดขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ที่บ้านหนองจานในตอนนี้ หลังจากในเมื่อวานนี้ ทหารเขมรได้ปลุกระดมชาวบ้านจำนวนมาก พร้อมกับถอดเครื่องแบบทหาร แล้วแฝงตัวมาเป็นแกนนำเพื่อรื้อรั้วลวดหนามของทหารไทย จนกลายเป็นภาพสุดชุลมุนและลากยาวมาถึงในวันนี้ แต่ทว่าทางด้านคนไทยก็ไม่ยอมแน่นอนครับ เพราะพลังของคนไทยได้ดังไปทั่วประเทศแล้ว หลังงานนี้มาทั้งประชาชนและคนดังอีกเพียบที่เตรียมบุกบ้านหนองจานสู้พวกเขมร โดยเฉพาะมาล่าสุดนะครับ เช้าวันนี้วันที่ 26 สิงหาคม 2568 มีรายงานความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองหลุกกุนาอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โดยเช้าวันนี้พื้นที่บ้านหนองจานพบว่ากองกำลังทหารเขมรได้ทยอยเข้าพื้นที่จำนวนมาก เพื่อเสริมกำลังและควบคุมสถานการณ์ ป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวายซ้ำ โดยเฉพาะหลังมีรายงานว่าอาจมีกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยเตรียมเดินทางมาแสดงจุดยืนตอบโต้ กรณีกลุ่มชาวเขมรประท้วงทหารไทย โดยก็มีชาวบ้านสระแก้วและคนไทยอีกหลายจังหวัดกำลังหลั่งไหลมาบริเวณชายแดนลุกฮือบุกประชิดชายแดนบ้านหนองจาน แค้นเขมรป่วนทหารไทยเมื่อวานประกาศลั่นชาวบ้านต้องเจอชาวบ้านด้วยกันเอง ประชาชนอดทนอดกลั้นมาถึงขีดสุด ตอนนี้ทนไม่ไหวแล้ว ซึ่งนี่แสดงให้เห็นถึงความรักประเทศไทยของชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนเป็นอย่างมาก เนื่องจากต้องปกป้องอธิปไตยของตัวเองจากชาวเขมร ทั้งนี้ก็ยังได้มีการตั้งคำถามไปยังรัฐบาลว่าในขณะนี้ รัฐบาลทำอะไรอยู่ถึงไม่มีการออกมาตอบโต้หรือใช้มาตรการอะไรเลย และนอกจากนี้นะครับ พลังชาวไทยกำลังเตรียมเดินทางยกทัพมาเสริมแล้ว หลังทางด้านเจเอเจ้าหนี้สายโหด อายุ 47 ปี ติ๊กต็อกเกอชื่อดังที่มักจะโพสต์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กว่า พรุ่งนี้เจอกันบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว มันเกินไปแล้วพวกเขมรไม่นึกถึงตอนมาหาแดลกบนแผ่นดินไทย ใครไปยกมือขึ้น ก่อนที่จะคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าจัดไปครับ ชวนคนไปจัดการมันเยอะๆ ทหารทำอะไรไม่ได้ งั้นประชาชนทำเองครับ และจากนั้นเจเอเจ้าหนี้สายโหดยังได้โพสต์ข้อความอีกว่า ทำไมพวกมีส่วนเกี่ยวข้อง มีอำนาจแถวชายแดนสระแก้วเขาถึงนิ่งจังวะ ทำไมยอมให้เขมรทำกันขนาดนี้ คืออย่าให้พูดเลยกูขอร้องตัวเอง พวกมึงห่วงผลประโยชน์ของพวกมึงมากกว่าแผ่นดินไทย พวกขายชาติ และขณะเดียวกันนะครับ ทางด้านคุณกันจอมพลังก็ไม่อยู่เฉยออกมาเคลื่อนไหวแล้ว ว่าผมเสนอวิธีที่การตอบโต้เขมรที่กำลังรื้อรั้วลวดหนามและแหกปากใส่ทหารไทย เราใช้รถดูดซ่วมพ่นของที่ดูดมาใส่เขมรที่กำลังรื้อรั้วรับรองไม่กล้าแหกปากใส่ทหารไทย พอดีมีรถดูดซ่วมทักมาหาผมหลายคันว่าพร้อมไปชายแดน นี่ทุกคนจะให้เขมรได้ลิ้มรสกากใยของคนไทยจริงๆหรอ สรุปคือจะให้ผมไปจริงๆใช่ไหม กระเทียมเขมรก็เอาไม่อยู่นะบอกเลย
ผมขอเสนอวิธีการตอบโต้กัมพูชาที่กำลังรื้อรั้วลวดหนามแล้วก็แหกปากใส่ทหารไทย เราควรใช้รถดูดซ่วมพ่นของที่ไปดูดมาใส่เขมรที่กำลังรื้อรั้วรับรองครับว่าหยุดแหกปากแน่นอนแล้วก็วิธีนี้เนี่ยไม่มีใครเจ็บใครเห็นด้วยบ้างพิมพ์บอกทีผมให้ดูคลิปนี่กำลังแหกปากวากเลยนึกสภาพรถดูดซ่วมมาปุ๊บจบทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทราบว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปบ้างกดติดตามไว้ครับ
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับท่าทีของเขมรในวันนี้ก็เรียกว่าเดือดกว่าเดิม หลังมีรายงานว่าเจมารีมาแล้ว โดยได้แถลงการระบุว่า เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 68 เวลา 14:20 น.กองกำลังทหารไทยได้พยายามวางลวดหนามที่หมู่บ้านจอกเจยะ ตำบลโอเบยโจน อำเภอโอเจเลว จังหวัดบันทายมีชัย ประเทศกัมพูชา ตรงข้ามกับบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ประเทศไทย อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ชาวเขมรในหมู่บ้านจอกเจยะได้ขัดขวางอย่างรุนแรง จนทำให้กองกำลังไทยต้องถอนลวดหนามออก เขมรขอเรียกร้องให้ฝ่ายไทยเคารพการหยุดยิงอย่างเต็มที่และเคร่งครัด และหลังจากนั้นนะครับวันที่ 26 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา สถานการณ์ล่าสุดที่บ้านหนองจานทางการเขมรได้ออกคำสั่งห้ามนักข่าวและชาวบ้านเขมรถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอหรือสื่อโซเชียล และต่อมาเวลา 11:50 น.กองทัพเขมรได้พาผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือผู้ช่วยทูตทหารอาเซียน 5 ประเทศประกอบไปด้วยมาเลเซีย อินโดนีเซีย ลาว ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม นำโดยมาเลเซียเดินทางถึงหมู่บ้านเปรยจันทร์ ตำบลโอเบชอน ติดกับบ้านหนองจาน โดยได้รับการปรบมือจากชาวบ้านเขมรที่มาคอยต้อนรับ และก็ไม่พลาด มีการฟ้องทูตว่าทหารไทยได้บุกรุกดินแดนเขมรพร้อมติดตั้งลวดหนามหีบเพลงปิดล้อมบ้านเรือนของชาวบ้าน ซึ่งเมื่อวานนี้ชาวบ้านเขมรได้แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ประกาศปกป้องประเทศเข้าดำเนินการรื้อถอนโดยปราศจากการใช้อาวุธและทหารไทยยังเปิดใช้เครื่องส่งคลื่นความถี่สูงใส่ชาวบ้านอีกด้วย และหลังจากนั้นเวลา 12:40 น.กองทัพเขมรได้ส่งทหารเข้าตรึงกำลัง นอกจากนี้ยังพบว่าทหารเขมรบางนายได้เกณฑ์ชาวบ้านเขมรเข้ามายังพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยพบว่ามีจำนวนมากกว่าวันก่อน และมีการนำเด็กสตรีผู้สูงอายุรวมถึงหญิงตั้งครรภ์มาอยู่แนวหน้าของรั้วลวดหนาม และมีทหารเขมรคอยสั่งการถ่ายรูปส่งให้ฮุนเซน โดยชาวเขมรอ้างสิทธิ์ว่าพวกตนคือเจ้าของพื้นที่และเจ้าของที่ดิน ซึ่งทหารไทยเข้ามาวางลวดหนามแบ่งเขตแดนไว้ พร้อมยืนยันว่าจะปักหลักกดดันจนกว่าจะได้แผ่นดินคืน โดยได้มีการค้างคืนมาตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้พบว่าชาวเขมรส่วนใหญ่ยังสวมหน้ากากอนามัย ผ้าบับและใช้อุปกรณ์ป้องกันอื่นๆ เนื่องจากมีกระแสข่าวอ้างว่าภายในประเทศว่าทหารไทยใช้อาวุธชีวภาพและสารพิษเพื่อสลายการชุมนุมอีกด้วย
เรามาแสดง พลังให้ชาวกัมพูชามันรู้ ว่าที่มึงยืนอยู่ที่มึงยืนอยู่เนี่ยคือแผ่นดินไทย พลังให้พี่น้องชาวกัมพูชาได้เห็นเหมือนกัน ว่ามึงอย่าหน้าด้านมึงอย่าหน้าด้านอยู่ในประเทศไทย มึงมาหากินมึงมาอาศัยพระบรมราชทานของพระมหากษัตริย์ไทยแล้วทำไมมึงไม่ออกไปสิ แล้วเขมรมึงอยู่ทำไม มึงออกไปสิ มันถึงเวลาแล้วหรือยังมันถึงเวลาแล้วหรือยังมันต้องจบในรุ่นเราพี่น้องลูกหลานเราจะได้มีพระพุทธาอาศัยอยู่ใช่ไหมใช่
พื้นที่นี้ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ครับ ทางเราขอความร่วมมือนิดนึงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คือถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องเข้ามาครับ
เรามาแสดง พลังให้ชาวกัมพูชามันรู้ ว่าที่มึงยืนอยู่ที่มึงยืนอยู่เนี่ยคือแผ่นดินไทย พลังให้พี่น้องชาวกัมพูชาได้เห็นเหมือนกัน ว่ามึงอย่าหน้าด้านมึงอย่าหน้าด้านอยู่ในประเทศไทย มึงมาหากินมึงมาอาศัยพระบรมราชทานของพระมหากษัตริย์ไทยแล้วทำไมมึงไม่ออกไปสิ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama
ในรุ่นเราพี่น้องลูกหลานเราจะได้